สบายดี ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง มื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวลาวใต้คือเก่าเนาะ สาวลาวใต้ก็สิมีเรื่องสยองขวัญมาเล่าสู่พี่น้องฟังเช่นเคย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเนาะ เรื่องที่สาวลาวใต้จะเล่าสู่พี่น้องฟังต่อไปนี้ก็คือ ประสบการณ์จริงของทางบ้านเพิ่นส่งมาให้เนาะ ชื่อเรื่องผีมากินข้าวประดับดินเนาะ ถ้าไผมีเรื่องหลอนเรื่องลี้ลับก็ส่งมาให้สาวลาวใต้เล่าได้เลยพี่น้องเด้อ มาฟังกันเลยเนาะว่าผีมากินข้าวประดับประดินหรือว่ากินข้าวสากนี่เพิ่นสิมาลักษณะแบบใดหรือสิเป็นจั่งใดเนาะ เรื่องก็มีอยู่ว่าเนาะเพิ่นว่า มื้อวันที่เพิ่นห่อข้าวสากนี่เนาะ ก็มีผู้หนึ่งเนาะเพิ่นก็แบบไปทำมาหากินปกติเนาะเพิ่นก็แบบ ไปใส่เบ็ดใส่มองปกติเนาะก็คือบ่ได้บ่ได้สนใจกับแบบข้าวสากหรือบ่ข้าวสากเขาเจ้าก็แบบก็คือไปทำมาหากินปกติเนาะ ก็ไปได้เนาะบัดนี้มื้อมื้อห่อข้าวสากเพิ่นก็บ่รู้เนาะเพราะว่าเพิ่นก็เพิ่นก็บ่รู้ว่าอั่นเขาย้ายข้าวสากเนาะเพิ่นก็ไปใส่เบ็ด ไปใส่เบ็ดก็ไปคนเดียวเนาะไปไกลเติบเนาะก็ไปบัดนี้ ไปผู้ดีเพิ่นก็ว่าได้ยินเสียงเด็กน้อยเนาะได้ยินเสียงเด็กน้อยแบบ เสียงเด็กน้อยแล้วก็เสียงผู้ใหญ่หยอกกันมายั้วเยี้ยยั้วเยี้ยเวลาเราก้มลงใส่เบ็ดปลาเนาะก็ปลาเขาเดี๋ยวนี้มันก็สูงเนาะก็เสียงยั้วเยี้ยยั้วเยี้ยยั้วเยี้ยแบบเสียงเข็นรถเข็นรางหยอกกันไปนำเนาะบัดนี้ก็ยั้วเยี้ยยั้วเยี้ยไปกันคือว่าไกลๆนี่เนาะก็ก้มลงใส่เบ็ดก็ว่าสิเพิ่นก็ว่าว่าสิลุกถามลุกขึ้นมาถามว่าสิพากันไปสิได้เนาะอั่นดึกดื่นเที่ยงคืนแล้วจั่งซี้นะเนาะเพิ่นไปประมาณสักสามทุ่มสี่ทุ่มเลยเนาะเขาก็หยอกกันมายั้วเยี้ยยั้วเยี้ยเสียงเด็กน้อยเสียงผู้เฒ่าเนาะเข็นล้อเข็นเกวียนมาบัดนี้พอดีเพิ่นก็เพิ่นก็เงยเงยคอออกมาจากป่าเขาเนาะก็บ่เห็นไผมิดซีรีเนาะก็คือคิดว่าโอ้เสียงคือสิแบบสะท้อนแบบสะท้อนมาทางไกลนะพี่น้องเข้าใจบ่แบบในมืดๆเนาะก็เลยหมูบลงใส่เบ็ดอีกเสียบเสียบเสียบเหยื่ออีกเนาะเสียบเหยื่ออีกก็ได้ยินเสียงปุ้งเบ้งปุ้งเบ้งเว้าแบบเข็นได้ยินเสียงรถเข็นกาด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 เนาะเสียงแบบคือเราแบบสิไปเอาของประมาณนั้นเนาะก็ลุกขึ้นมาเบิ่งอีกก็บ่เห็นเนาะบัดนี้เพิ่นก็เลยโอ้ย้านล่ะเพิ่นก็เลยกลับมาเนาะก็เลยมาถามผู้ใหญ่ว่ามื้อนี้แม่นมื้อหยังเขาว่ามื้อห่อข้าวประดับประดินตั่วเขาว่าจั่งซี้เนาะ อันนี้ก็ประสบการณ์อีกคนหนึ่งเนาะ อีกคนหนึ่งเนาะเพิ่นก็ส่งมาให้เนาะเพราะว่าสาวลาวใต้ก็สิเล่า อั่น สองคนเนาะมื้อนี้เนาะ อีกคนหนึ่งบัดนี้เนาะมื้อนั้นเพิ่นก็เขาประดับประดินเนาะเขาประดับประดินเพิ่นก็ เนื่องจากที่แบบ เป็นผู้หญิงเนาะเพิ่นส่งมาให้เนาะเขาประดับประดินคือกันเนาะมีสองคนเนาะมื้อนี้เนาะ ประสบการณ์สองคนเนาะคนที่สองเพิ่นก็บอกว่า มื้อนั้นแบบมีลูกน้อยเนาะก็ยากลูกยากเต้าแหน่เนาะก็บ่ได้แบบ ก็บ่ได้ ก็เฮ็ดอยู่แต่ว่าก็บ่ทันได้ไปยายเนาะ ก็เลยยากลูกยากเต้าก็บ่ได้ไปยะก็ประมาณตี ไผๆก็ไปตีสามเนาะตีกลองเลิกเทือนเทือนเขาเจ้าก็ไปยายข้าวสากเขาประดับประดินนี่แหละเนาะ ทีนี้ มีผู้หนึ่งเพิ่นก็บ่ทันไปเนาะเพิ่นก็นอนนอนอยู่บัดนี้ ตีสามครึ่ง กำลังสิตีสี่ ก็มีคนมาฮ้องว่า มีคนว่า ฮ่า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  ใส่หูเนาะฮ่าๆๆซี้เนาะฮ่าๆๆๆซี้เนาะ บัดนี้เพิ่นก็รู้เมื่อขึ้นมาเอ้า เอ้ามื้อนี้ฮ้อข้าวประดับประดินนี่บ่ได้ยายก็เลยก็ฟ้าวลุกไปยายเนาะบัดนี้เนาะ ก็ฟ้าวแล่นลุกลุกขึ้นมาโอ้ลืมไปว่าข้าวประดับประดินเนาะบ่ได้ยายเนาะ มันเป็นอย่างนั้นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็นฮีตคองประเพณีของอั่น อันศาสนาพุทธเนาะเพราะว่าเราก็ เฮ็ดประจำเนาะพ่อแม่อั่น พ่อแม่เราพาเฮ็ดเราก็ยังเฮ็ดคือเก่าเนาะ เพราะว่า เห็นผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าแบบเขาเขาเจ้าก็จะเอาแบบ เขาเจ้าก็จะมาท่าเอาเอาของเราที่แบบ ไปเฮ็ดข้าวประดับประดินเราก็ไปเอิ้นเพิ่นมากินเนาะเราจุดธูปดอกหนึ่งลงไปเราก็เอิ้นเพิ่นมาเอาเพิ่นก็สิ แบกกระบุงกระต้ามาเอาเนาะเห็นผู้ใหญ่เพิ่นเว้าจั่งซี้เนาะ คือประสบการณ์สองคนเพิ่นน่ะก็ประสบการณ์จริงเนาะตัวนั้นเนาะ คือพ่อใหญ่เว้าสู่สาวลาวใต้ฟังก็คือแบบว่า พ่อแม่ที่ญาติพี่น้องเราที่ตายไปแล้วเนาะพอฮอฮอดหน้าข้าวสากข้าวประดับประดินจั่งซี้เพิ่นก็แบบ ถือกระบุงกระต้ามาเอานำลูกนำหลานเนาะ เพราะว่า เราก็เอาเอาไปทานเนาะเพิ่นก็สิเอา ชวนญาติมิตรพี่น้องแบบคนที่ตายไปแล้วก็มาเอาของข้าวสากข้าวประดับประดินมากินมาหยังเนาะได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะบ่เชื่อก็บ่ได้ลบหลู่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอาจจะมีจริงเนาะเพราะว่า สาวลาวใต้ก็เคยเห็นเนาะเคยเห็นที่แบบ เคยเห็นแต่ว่าบ่แม่นข้าวสากเนาะเคยเห็นที่แบบ ผีที่แบบ เป็นยืนเนาะใส่ชุดขาวก็เคยเห็นมาแล้วเนาะ เพราะว่า ผีใส่ชุดขาวยืนจั่งซี้เนาะแต่บ่แม่นผีข้าวสากสาวลาวใต้เห็นตอนนั้นประมาณตีสามเนาะเคยเล่าสู่พี่น้องฟังก็ย้านอยู่เนาะแม่นคันมานั่งเล่าซี้ก็บ่ค่อยย้านแต่ว่าถ้าไปไปเห็นอีหลีอะเนาะแล่นใส่เกียร์หมาพู้นล่ะเนาะพี่น้อง เรื่องนี้ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะก็คือผีห่อข้าวสากเนาะเพิ่นมากินข้าวสาก แบบ ผีไร้ญาติขาดมิตรเพิ่นก็จะมาเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเราจุดธูปดอกหนึ่งก็ทุกๆผีดวงวิญญาณเพิ่นก็จะมากิน กินข้าวสากที่เราทานไปเนาะ คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะถ้าสาวลาวใต้เล่าวนไปวนมาก็ขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่าผีข้าวสากก็สิประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นสาวลาวใต้สิเล่าเรื่องอันอันนั้นสู่ฟังเนาะผีอัน เผาขุมทรัพย์เนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงเนาะอันที่บ้านสาวลาวใต้เองเนาะที่แบบ ใต้ใต้หมู่บ้านเนาะจะมีแบบผีแตกเดี๋ยวเอาไว้ฟังมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะเรื่องนี้ฟังผีข้าวสากไปก่อนเนาะ พ่อใหญ่ก็เคยเว้าสู่สาวลาวใต้ฟังอยู่ว่าผีข้าวสากนี่แบบ แบกกระบุงกระตามาเอาเนาะถ้าถ้าพี่น้องไผบ่ได้ไปเฮ็ดนี่ก็ ก็บ่ได้หยังเมือเนาะพวกเขามีพี่น้องเฮ็ดก็สิได้ของเมือเนาะถ้าพี่น้องเราบ่ได้คนตายนะถ้าพี่น้องแบบบ่ได้เฮ็ดก็บ่ได้เมือเมือแต่โตเนาะ ไปใจพี่น้องเรื่องผีข้าวสากก็สิเว้าวนไปวนมาเนาะ ขอโทษขออภัยเนาะสาวลาวใต้ก็ อัน ฟังจื่อแหน่บ่จื่อแหน่เนาะมันเฮิงเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวลาวใต้ก็คือสิขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามักก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจสาวลาวใต้ก็คือกดติดตามเนาะ แล้วก็อันให้มีเรื่องร้อนเรื่องลี้ลับก็ส่งมาให้สาวลาวใต้ เล่าเลยเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้สาวลาวใต้ก็คือสิขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะ บ๊ายบายเด้อพี่น้องฮักแพงแบ่งปัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเนาะเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบาย